สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาคุยกัน มื้อนี้มะลิมีเรื่องเมาท์ๆ มาเมาท์ เมาท์มอยสไตล์แม่มะลิจ้ะ สิมาเว้าพื้น <laughs> คนไข้ คนไข้ มีคุณตาคนหนึ่ง แกน่ารักมากเลย ลาวก็ว่า อุ๊ย ลาวว่า เออ วันนี้วันเสาร์คนไข้ก็หลายเนาะ ก็ว่าหลายอยู่ แล้วลาวก็หาไอ้บัตรโรงพยาบาลน่ะ บัตรโรงพยาบาลกับบัตรนัดไม่เจอ แกก็รื้อกระเป๋า <laughs> รื้อ มะลิก็เลยว่า คุณตา กระเป๋า ไอ้บัตรโรงพยาบาลน่ะ อยู่ในกระเป๋าเสื้อนั่นไง กับบัตรนัด นี่ไง นี่ไง เขาก็ว่า นั่นเด้ นั่นเด้ ก็เอา เขาก็เลยหยิบมาให้ แล้วลาวก็เลยว่า เออ คนแก่ก็อย่างนี้แหละเนาะหนู หลงๆ ลืมๆ ก็เลยว่า โอ๊ย เป็นธรรมดาค่ะ เจ้าหน้าที่ยังไม่แก่ก็ยังลืมเลย บางทีก็ยังลืมเลย คุณตาก็ติดขี้เมาเนาะ ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วก็บอกว่า คุณตา ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเข้าข้างในวัดความดันได้เลยนะคะ ลาวก็ว่า ลาวก็ชวนข้อยคุยต่อ หนูเป็นยังไง ทำงานเหนื่อยไหม นู่นนี่นั่น เว้าไป เมื่อวันเนี้ย ลาวก็เว้าว่าลาวนั่นขับรถมาจากนครปฐมมาหาหมอ ก็บ่ได้ไกลเด้นครปฐมอะ ผู้ลางคนมาจากต่างจังหวัด ขอนแก่น มาทั่วเนาะ มันเป็นโรงพยาบาลใหญ่เนาะ ลาวก็ว่าลาวมาจากนครปฐมเนี่ยนะ ขับรถ รถติดคักคัก เมื่อย เนี่ยความดันสิขึ้นหรือบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยว่าให้ไปนั่งพัก <laughs> ก็เลยคิดในใจ ตาเอ้ย เจ้ามายืนเว้าอยู่นี่ล่ะ ความดันเจ้าสิขึ้น ย้อนว่าไปนั่งพักให้เซาเมื่อย <laughs> มายืนเว้าอยู่นำข้อย โอ๊ย คนไข้ก็หลาย ถ้าคนไข้บ่หลายนั่น ข้อยสิชวนลาวเว้าอยู่ ข้อยละพาเป็นคนมักเว้าคือกัน <laughs> คุณตา คุณตา ยังคิดอยู่ เฮ้ย คือซังบ่มาเวลาคนไข้บ่มี ข้อยสิชวนเว้าอยู่จัก 2 ชั่วโมง เจ้ากับข้อยนั่น ผู้ใดสิเว้าเก่งกว่ากันนั่น ข้อยก็ยืนหนึ่งในเรื่องเว้า เว้าจนคนไข้ทางอื่นก็ยืนถ่า ข้อยก็เลยว่า คุณตา เข้าไปวัดความดันได้แล้ว คนอื่นเขารออยู่ <laughs> จั่งได้ไปพี่น้องเอ้ย คักแน่ คนไข้ข้อยก็ได้ สุดยอด เจ้าว่าคุณตากับข้อยเนี่ย ผู้ใดสิยืนหนึ่งเรื่องการเว้า คอมเมนต์มาให้ข้อยแหน่เด้อ ถ้าผู้ใดฟังฮอดนี่ล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่อยู่ฟัง อยู่ฟังแล้วก็คอมเมนต์ให้ข้อยแหน่ว่า คุณตานะ คุณตากับมะลินี่ ผู้ใดนั่นยืนหนึ่งเรื่องเว้า บอกข้อยแหน่ บอกข้อยแหน่ <laughs> มาซ่างมาเวลาคนไข้หลายเนาะ พ่อใหญ่นี่ก็ได้ ถ้ามาเวลาบ่มีคนไข้ ข้อยสิชวนเจ้าเว้าจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ เอาจนเมื่อย จนเจ้าวินแล้วเด้อ เบิ่งเถาะ บ่ฮู้จักมะลิ มะลิ มะลิขี้เมา <laughs> ซะแล้ว ไปละเด้อพี่น้อง มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ เดี๋ยวมีมื้อหลังมีเรื่องม่วนๆ หัวๆ ขำๆ สิมาเว้าให้ฟัง ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปละเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อุตส่าห์อยู่ฟังกัน